สวัสดีค่ะ Story of Love สายฝอสายเลาะค่ะ วันนี้ก็วันหยุดเนาะ
นี่
วันเสาร์นะคะ
วันเสาร์
วันเสาร์ มีใครบางคนวันเสาร์มีใคร มีเด็กๆมาเที่ยวนี
วันเสาร์
่ วันเสาร์ สอนรุนรอนพูดภาษาภาษาไทยด้วย
Good? Really, Mike, Mike?
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
Mm.
สวัสดีค่ะระดาสวัสดีค่ะ
อร่อย
โมเดลสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก้า ตัวเล็กนะคะ
Ah, don't draw on the table.
สนมากปากแตก กินข้าวเที่ยงกันค่ะ Babe, do you want to eat something?
Not right now. No, thank you.
Okay, it's lunch time now.
I know.
ลุงรอนเปิดทีวีให้หนูดูได้ไหม
I'll probably have some ramen.
Uh, uh,
Okay.
ทีวี
Noodles?
Anchan want to watching the T V.
ทีวีต้องเอาอันนี้ออกไม่เห็น
โอเค
เอาอันนี้ออกไม่เห็น
เออยกยกยก move move it
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ยจับวัน
move move มาไว้ตรงนี้มาไว้ตรงนี้มาไว้ที่ลุงรอน เอามาไว้ตรงตรงนี้ เอามาไว้ตรงนี้เร็ว เออ เอากระติบข้าว มาไว้เอ
เห็นอยู่เห็นอยู่
อ
เห็นแล้ว
ทีวี
ทีวี
เออ
เปิดชัก กี้
Television, yes, good. Lada, television.
ลุงรอนเปิดชักกี้
เออ
What are we gonna watch?
ชักกี้
What is Chucky?
Huh? Huh?
She want Chucky or something?
Chucky?
อืม
I don't know what that is.
เออ YouTube เหรอ
ภาษาอังกฤษ
I don't know.
ไม่
ช่องอะไรอัญชัน บอกลุงรอนอยู่ช่องไหน YouTube เหรอ
You will need Kaka for that.
เออ ต้องให้ลุงรอนไม่รู้ว่ามันอันไหน ลุกลุกลุกละ
Hey.
<laughs> She drawing.
พี่ไม่ต้องเอาเปิดชักกี้ดูอะไรก็ได้
You drawing?
เออเออ no no Chucky, just YouTube children.
Yeah.
ว้าว
อ่า นี่ค่ะ หลานๆมาเล่นที่บ้านนะคะ
Go to YouTube?
Yes.
ไม่อยากกลัว
I don't know what we're looking for.
โอ้ ย คนนั้นก็หนุนหอบไปนู่นแล้วค่ะ
เดี๋ยวลุงรอนที่นะแม่เอาชักกี้
เอ่อ โมเดลนะคะ สนมาก ปากแตกไปนะคะ คนนั้น
โมเดลโมเดลโมเดล
เออ โมเดล นี่ค่ะกระลึกกระลืออยู่ค่ะ ยังพูดไม่ได้นะคะ โมเดลอายุเท่าไหร่อ่ะระดา
อายุสามขวบ
สามขวบ
วันเกิดน้องมันมันตัวล้วนเป็นแฝด
นี่ค่ะ
น้องก็เลย
รอนชอบมากเลยนะคะ เนี่ย
ลุงรอนไม่ต้องเปิดชักกี้
So are we gonna search?
หนูได้ว่างนอนแล้ว
ฝ่ามันจะต้นงามเป็นมือหนูมั่งเฟืองฝ่ากว่า
โอ้ยเปลืองฟ้าบ่อยากได้ เขาบอกว่าความหมายมันบ่ดีก็เลยบ่อยากได้
แค่นั้นแหละ
หน่อไม้ในสวนค่ะ
ตาไหม
<laughs> เอากัดอีก โอ้ยกัดจนได้เลยค่ะสิพาไห้กับบ่ไห้พา ป้าดคือเก่งแต่ว่า <laughs> เอา ใส่หัวแตกอยู่ใส่มาเบิ่งเนี่ย
หนึ่งอยู่ข้างนอกโมเดลสัตว์ไปสามอันแล้ว
เด็กสี่เดือนกว่า
มันหนัก
ดูสิอุ้ยกลือกลือเลยค่ะกลือกลือเลย
เออ
อย่าหายเด้อ
นี่ไงหัว
อย่าหายเด้อ
หัว
ยับ
อ่ะ
ไปหาญาติไป
อ่ะ
พ่อกางแขน
อ่ะหนูกินดิ หนูกิน อ้าว
เดี๋ยวพ่อหันมาตรงนี้ก่อน
โดนหน้าหนูหมดแล้ว
พ่อหันมาทางนี้
โดนหน้าหนูหมดแล้ว
หันหลัง นั่งลง
หนูไม่หิวเหรอ หนูไม่หิวเหรอ เอาเร็ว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 กินกิน
ไปหา
เก็บจังน้อไหมนะ
เอาเอา
ไปพ่อเก็บหน่อไม้ไป
โอ้มันทันเห็นแล้ว
เอา
เออบนอนบนถ้านอนยากย้ายเขา
ตื่นแล้วอารมณ์ดี
เข้าไปมันห้องไห้ เพราะว่ามันมันลึงนี่เหรอใครวะ
อืม อ
เข้าไปมันก็ห้องไห้
ืมอุ้ยอุ
เอาไง้ว่าช่วงที่มันนอนสามหมื่นต้องหันเลย
ย กินเองนะคะวันนี้
ช่วงที่ไอ้งานแต่งหัวนะกลับไปนี่แทบจำยากไปเลยเลย มันเป็นที่ที่ดีนะแม่เนาะ จำจำยาก